ติวเตอร์ นายอำเภอผู้พิทักษ์หมู่บ้าน ติวเตอร์เป็นเด็กชายตัวน้อยที่มีความฝันอันยิ่งใหญ่ เขาอยากเป็นนายอำเภอผู้กล้าหาญ ทุกวันติวเตอร์จะสวมหมวกนายอำเภอใบโปรดของเขา และจินตนาการถึงการปกป้องทุกคนในหมู่บ้าน เขาชอบมองออกไปนอกหน้าต่างดูผู้คนในหมู่บ้าน เดินไปมาติวเตอร์สังเกตเห็นสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่อาจจะทำให้ใครบางคนไม่สบายใจ เช่น แมวที่หลงทาง หรือถุงขยะที่ตกอยู่ข้างทาง วันหนึ่งติวเตอร์เห็นลูกแมวตัวน้อยร้องเหมียวเหมียวอยู่ใต้ต้นไม้ มันดูเหมือนจะหลงทางติวเตอร์ค่อยๆเข้าไปหาและอุ้มลูกแมวกลับไปส่งให้แม่ของมันที่กำลังตามหาอยู่ อีกวันหนึ่ง ติวเตอร์เห็นยายแก้วเพื่อนบ้านผู้ใจดีกำลังถือของหนักๆกลับมาจากตลาดติวเตอร์รีบวิ่งเข้าไปช่วยยายแก้วถือของไปส่งถึงบ้าน ยายแก้วยิ้มให้ติวเตอร์และพูดว่าขอบใจมากนะ พ่อหนุ่มนายอำเภอที่ดีไม่ได้มีแค่ความกล้าหาญนะ แต่ยังต้องมีน้ำใจและคอยช่วยเหลือทุกคนในชุมชนด้วย คำพูดของยายแก้วทำให้ติวเตอร์คิด ติวเตอร์เริ่มมองหาสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เขาจะช่วยได้ ไม่ใช่แค่เรื่องใหญ่ๆเหมือนในหนัง แต่เป็นเรื่องใกล้ตัวที่ทำให้ชีวิตของคนในหมู่บ้านดีขึ้น เขาช่วยเก็บขยะที่ตกอยู่ในสวนสาธารณะ ช่วยรดน้ำต้นไม้ที่เหี่ยวเฉา และช่วยจัดเรียงหนังสือในห้องสมุดเล็กๆของหมู่บ้าน วันหนึ่ง ติวเตอร์เห็นเด็กหญิงตัวเล็กๆกำลังร้องไห้ เพราะทำตุ๊กตาหมีตัวโปรดหายไป ติวเตอร์ใช้เวลาช่วยเธอตามหาจนเจอตุ๊กตาหมีที่ซ่อนอยู่ใต้พุ่มไม้ ผู้คนในหมู่บ้านเริ่มสังเกตเห็นความดีของติวเตอร์ ทุกคนต่างยิ้มให้เขาและกล่าวขอบคุณ ติวเตอร์รู้สึกอบอุ่นในใจเขาไม่ได้จับผู้ร้าย แต่เขากำลังทำให้หมู่บ้านน่าอยู่ขึ้น ติวเตอร์รู้แล้วว่าการเป็นนายอำเภอที่แท้จริง คือการมีหัวใจที่พร้อมจะช่วยเหลือและดูแลทุกคนในชุมชน ไม่ว่าเขาจะโตขึ้นไปเป็นอะไร ความฝันของเขาก็จะยังคงอยู่เสมอ นั่นคือการเป็นผู้พิทักษ์ความสุขของทุกคนในหมู่บ้าน